เบิ่งเด้อพี่น้องอากาศประเทศไทยเกิดหยังขึ้นบาดนี่ ข่อยบ่ได้เลี้ยงแมงจีซอนเลยพี่น้องแต่เบิ่งบ่อแหนแดงข่อยที่ละเช้านี่ มันเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แมงจีซอนแหมพี่น้องจักมาแต่ไสเด้อ เป็นลอยๆโตมันแล่นอยู่ในบ่อแหนแดงไงแหม บ่อนี่ปูผ้าใบ ปีกว่าแล้วแหมพี่น้อง บัดนี้ผ้าใบมันขาดน้ำมันก็ได้บ่มี เมื่อเช้าก็สังเกตว่าได้ยินเสียงแมงจีซอนเพิ่นฮ้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้มีพายุนะคะแต่ว่าทางนี้ฝนบ่ตก บัดมาเติมน้ำใส่บ่อแหนแดงเจ้าของนะคะว่าสิตักแหนแดงออกไว้ให้หอยกินนะคะเพราะว่าบ่อนี่มันมันขาดนะคะผ้าใบมันขาดเพราะว่าอายุการใช้งานมันก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ เปิดน้ำไว้ไหมพี่น้องลงมาตกใจไหม พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่ไหมแมงจีซอนนี่บ่แม่นน้อยๆได้นี่พี่น้อง จักเขาขึ้นมาจังใดเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปาดเบิ่ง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  ข่อยก็สิจับไปขัวกินเลยได้อพี่น้องบาดนี้ คันสิเลี้ยงก็บ่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงเลี้ยงแมงจีซอนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มื้อนี้ก็สิมาจับ แมงจีซอนนี่แหละไป เฮ็ดแนวกินได้บาดนี้บางบางส่วนเพิ่นก็ เริ่ม อันนี้ออกแล้วเด้อพี่น้อง เห็นบ่บ่อเฮามันอันนี้แหม แบบว่าปล่อยให้ดินมันอันนี้เนาะ ให้มันแห้งเพราะว่าน้ำมันมันเก็บน้ำบ่อยู่แล้วบ่อมันเก่าแห้งนะคะ กราบขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายมือหนึ่งจับมือหนึ่งนะคะจะบ่ค่อยถนัดนะคะภาพก็อาจจะ อันนี้ไปอันนี้มาในเด้อพอดีบ่มีผู้ซอย นะคะ นี่นะคะ จะพยายาม ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ โอ้ ก็บ่เคยเห็นนะคะ ก็งงอยู่ว่าเอ้า มื้อเช้าก็ว่าอยู่ลงมา เติมน้ำนะคะได้ยินเสียง จีซอนฮ้องนะคะแต่ก็บ่คิดว่า เพิ่นสิหลายปานนี้นะคะ นี่นะคะที่เป็นบ่อที่เฮาเลี้ยง แหนแดงนะคะแล้วก็ เอาหอยเชอรี่สีทองมาฟัก ไข่ในนี้นะคะเพื่อให้เพิ่นกิน ไข่ผำนะคะ หอยเพิ่นก็มาฟักโตอยู่ในนี้นะคะ โอ้มื้อนี้ก็สิได้ถ้วยหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง ปาดแม่ถ้าภาพ สั่นก็กลับขออภัยในเด้อ มึงมึงพุ่นน่ะกบก็มีไหมพี่น้อง <laughs> กบปล่อยไว้ มัน มันหลุดออกมานะคะมีอาหารหม่องใดเพิ่นก็ไปอยู่หม่องหันล่ะค่ะ มันก็มาอาศัยน้ำบ่อ แหนแดงเฮาเนาะค่ะ มื้อเช้าก็เห็นมันเป็นหู้ๆ แต่ว่าก็บ่ได้ เอะใจนะคะว่าเพิ่นสิมี แมงจีซอนเข้ามา อยู่อาศัยนะคะ มื้อนั้นก็ได้เฮ็ดคลิปหล่อเสียงแมงจีซอนบ่มาหล่อในสวนแหม หรือม่วนเสียงแมงจีซอน ของแสนทวีสุขฟาร์มบ่บาดนี้เนาะ ถึงได้มา หลายปานนี้นะคะ ใครมีความ รู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแมงจีซอนก็บอกให้เด้อพี่น้องเด้อ จะเลี้ยงขายเด้อแหละเนาะ เลี้ยงขายก็ดีเลี้ยงกินก็ดี ดีเบิดแหละพี่น้องว่าแต่มีเงิน มึงมึงมึงโอ้ยบ่แม่นหน่อยๆได้เนี่ย ก็เห็นสังเกตว่าเพิ่นมีหูนะคะมื้อเช้าแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหูของอีหยังเนาะ บ่อนี่ก็ยังคิดอยู่ว่า สิซ่อมแซมจั่งใดดีนะคะเพราะว่า ผ้าใบตัวนี้มันบางนะคะเป็นล็อตแรกๆนะคะที่เฮาปูไว้ เพื่อเลี้ยงแหนแดงตั้งแต่เฮาเริ่มเปิดฟาร์มใหม่ๆนะคะ มันก็ บางนะคะบางบางกว่าตัวที่เฮา ไอ้ ปูเลี้ยงกุ้งกามกามนะคะ ในนี่ก็จะมีสัตว์ธรรมชาตินะคะ มาอาศัยอยู่นะคะ ธรรมชาติอีหลีก็สิแม่นบักหอยคันเด้อพี่น้องเด้อหลายหลายกำจัดยาก พูด ได้หลายเติบไหม บ่ต้องไปหาไสหาอยู่หากินในหัวในสวนเฮาเลยแหละพี่น้องเอ้ย พอเฮา เลี้ยงแบบเกษตรอินทรีย์นะคะบ่ใส่สารเคมีนะคะ ความสมบูรณ์มันก็เกิดไหมพี่น้อง หาอยากหากินบ่ยากนะคะ คันแม่นมีงบประมาณหลายๆนะคะก็สิ ซื้อปูซื้อปลามาเลี้ยงนะคะขุด สาใหญ่อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าพื้นที่เฮามีจำกัดเนาะเพราะว่า พื้นที่อยู่นี่นะคะก็จะมี ประมาณไร่กว่าๆนะคะ ก็อาศัยเป็น กระชังบกนะคะ ขุด เด้อหาเก็บ ภาพบ่นิ่งมือบ่นิ่งก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีคนซอยถ่าย แต่ว่าเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะก็ ความที่เป็น ยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะเห็นอีหยังก็ อยากนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งไหม เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย บ่แม่นธรรมดาได้นี่ เลี้ยงแหนแดงก็จนเป็นไข่ผำได้ขายหอดไข่ผำ นะคะทุกอย่างถ้าเฮาใส่ใจนะคะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ใส่ละข่อยสิซูมให้เบิ่ง นี่แหม่ มันสนอยู่จังใดนี่ อันสิเลี้ยงไว้ก็บ่ฮู้เลี้ยงนี่แหละเนาะเลี้ยงบ่เป็น <laughs> บ่ต้องไปไต่กลางคืนนะมื้อนี้ แค่กลางเว้นนี่ก็ได้แล้วนะคะ จับได้ฮอดกบ นึงเทื่อหวกก็มาออกลูก ใส่อยู่นี่นะคะ ว้ายมันจังใดนี่ มันเกิด ปรากฏการณ์อะไรเนาะพี่น้องเนาะ มันมันมันหลีอยู่ในนี่ไหม มันก็เป็น ข้อดีอีกอย่างนะคะ เอาไม่หอดกบปุ่น <laughs> บ่ธรรมดาได้ฟาร์มนี่สมบูรณ์บ่ธรรมดาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ได้บักหลาย คิดพอสมัยก่อนนะคะที่ไปสอนหวกน้ำหัวน้ำสวนเนาะพี่น้องเนาะ น้องน้ำบวกได้คุ้ยนอนแห่งแต่หวกหลายหวกเขียดจะหน้าหวกหยังไปจังสันไหมพี่น้อง แต่ว่าทุกมือนี่บอผ้าใบนะคะ เกิดความอุดมสมบูรณ์อาหารการกินก็ บ่อึดนะคะมีหอดกบหอดเขียด กบกับกบเจ้าของเลี้ยงนี่ละแม่พี่น้อง นี่นะคะมันขาดมันพลอยเบิดนะคะมันถึกแดดนะคะ มันเก็บน้ำบ่อยู่นะคะมื้อเช้าก็ได้ว่าสิเอา ตักเอาแหนแดงนะคะไป ไว้ให้ หอยกินนะคะก็เลยเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะแล้วก็ไป กินข้าวมื้อนี้ได้ต้มปลาชะโดนะคะ ที่พ่อบ้านเพิ่นไปหาไว้ ได้ใบบักขามอ่อนๆในสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ยใส่ต้มปลาโด เปิดน้ำใส่แหนแดงว่าสิตักกลับลงมาจังได๋ล่ะแมงจีซอน ไตแตกมาบสับอยู่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนไหม ฝ่าวแล่นขึ้นไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะโอ้ยมันยังออกมาเรื่อยๆไหมพี่น้อง บ่ต้องไต่ยังกลางคืนนะเด้อมื้อนี้เด้อ มันมวนเสียง เพลงตั้งแต่มื้อนั้นบ่ นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่า เปิดเฮ็ดเสียงหล่อแล้ว ถ่ายให้เบิ่งนำแน่ว่าได้บ่ ได้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายไว้ให้ เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะอยู่นี่เอาลำโพงลำโพงลำโพงบลูทูธนะคะตัวน้อยๆมาเปิดนะคะในสวนกับโทรศัพท์ มาส่องไฟฉายหากระลูกมื้อนะ ยี่สิบนาทีก็ได้ จานหนึงอยู่พี่น้องอันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้จานหนึงอยู่ว่านี่ นะคะ เสียงแมงจีซอนก็บ่พอชั่วโมงนำเพิ่นดอกเพราะว่า หน่วยความจำโทรศัพท์มันหน่อยนะคะ เดี๋ยวที่เหลือหมื้อนี้เฮาก็สิ ทยอยตัก ไอ้ตัวแหนแดงกับไข่ผำนะคะไปให้หอยเชอรี่เฮากินนะคะ ถ้ามักคลิปนี้นะคะ เห็นว่ามีความรู้เป็นประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะกดกระดิ่งเพื่อที่จะ บ่พลาดคลิปดีๆนะคะ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่กะ พี่น้องกะทนทนเบิ่งเอาแน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องแสนทวีสุขฟาร์มฟาร์มสำมะปินะคะ เกษตร ง่ายๆสบายๆนะคะ ภาษาคนขี้ขลาดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปออมแมงจีซอนกินก่อน ให้ไปขัวแมงจีซอนกินก่อนบาดนี้ สวัสดีค่ะ